这一个人心心心内了，有这个峰会证明幸福挂两端，一阵欢笑风一组。
Beatbox ส่งความสุขน่าจะเป็นคำจำกัดความที่ชัดเจนที่สุด เมื่อพูดถึงคลิปเพลงใหม่ของวงประสานเสียงจากมาเลเซีย Color of Voices หรือ COV ค่ะ เพราะนอกจากเทคนิคทำเสียงดนตรีจากปาก และการประสานเสียงอะแคปเปลล่า เนื้อหาของเพลงทั้งหมดยังเป็นคำอวยพรในเทศกาลตรุษจีน ดัดแปลงจากเพลงจีนความหมายมงคลยอดนิยม เช่นเพลงกงซีกงซี หรือยินดียินดี และเหอซิงเหนียน หรือเพลงยินดีปีใหม่
We are Colors of Voices.
สมาชิกวง COV มีหลายเชื้อชาติ แสดงถึงบรรยากาศการฉลองตรุษจีนในมาเลเซียที่ไม่จำกัดเฉพาะชาวจีนค่ะ และยังเห็นถึงวัฒนธรรมเพลงจีนในภูมิภาคอาเซียน ที่แม้ในประเทศอิสลามอย่างมาเลเซียและบรูไนก็ยังเป็นฐานการตลาดเพลงจีน มีงานคอนเสิร์ตเพลงจีนจากศิลปินทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง
ตรุษจีนนี่ก็แบบส่วนใหญ่เขาจะเอาเพลง China Dolls ไปเปิดอะ
ใช่แบบเหมือนกับ
ตามร้านค้าตามอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเพลงของพวกเราอะที่ชื่อ HNY Happy New Year
อืม ใช่ค่ะ sample ไหม
Sample
财神来敲我家门，娃娃来点灯，新年红包这鞭炮声，多财又多福。
คนจีนมีอยู่ทุกที่ไชน่าทาวน์มีอยู่ทุกประเทศอะไรอย่างเงี้ยพอคนจีนชอบอะไรเขาก็ไปเผยแพร่ของเขากันเอง
ใช่ ถูกแล้วอย่างที่บอกอย่างตอนนั้นที่พูดว่ามาเลเซียอย่างเงี้ยเราไม่น่าเชื่อเลยว่าคนที่อยู่ที่นั่นนะพูดได้สี่ภาษา
เจ็ดเจ็ด
คือ ใช่แต่คือต่ำๆเนี่ยคือสี่ขั้นต่ำคือสี่ก็คือจะต้องมีแบบภาษา
ใช่ขั้นต่ำที่สุด
มาลายูใช่ไหมแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษแล้วเขาก็จะพูดจีนกวางตุ้งได้ด้วยแล้วก็จะพูดจีนกลางได้ด้วย
นักร้อง ที่จะมาทำงานส่วนมากก็จะฐานก็อยู่ที่ไต้หวัน และก็ฮ่องกงก็จะมี นักร้องมาเลเซียหรือสิงคโปร์ ที่สามารถแทรกไปตั้งฐานอย่างมาเลเซียค่อนข้างเยอะ เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็น นักร้องภาษาจีนมันจะมีหลายๆคนมากที่ไปบุกตลาดตรงนั้นได้
คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เพลงสากลดังๆของอาเดลหรือจัสตินบีเบอร์จะติดชาร์ตไปทั่วโลก แต่สำหรับในมาเลเซียที่มีประชากรเชื้อสายจีนเกือบร้อยละ 30 ชาร์ตเพลงก็ยังต้องแบ่งพื้นที่ให้กับเพลงจีนหลากแนว โดยในท็อป100ของ iTunes Chart มาเลเซียช่วงตรุษจีนนี้ มีเพลง Mandopop หรือเพลงป๊อปภาษาจีนติดอยู่ถึง 4 อันดับ แม้ในอดีตย่านคนจีนในมาเลเซียอย่างปีนัง มะละกา กัวลาลัมเปอร์ และอิโป จะเรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงของเพลงภาษาจีน แต่ปัจจุบันเพลงจีนถือเป็นหนึ่งในความบันเทิงกระแสหลัก มีคนเชื้อสายมาลายูเข้าสู่วงการเพลงจีนหลายคน เช่นชิล่าอัมซา นักร้องสาวภายใต้ฮิญาบที่สร้างชื่อจากการร้องเพลงจีนจนโด่งดัง สะท้อนการผสมผสานของผู้คนในสังคมหลากหลายวัฒนธรรม
如果你愿意，
一层一层一层的扒开我的心，你会发现。
เราจะเห็นว่าทุกประเทศที่คนจีนไปอยู่ที่เราเรียกว่าคนจีนพ้นทะเล จะมีความเข้มแข็งทางด้านการวางรากฐานทางการศึกษาหรือพื้นฐาน คือมีโรงเรียนภาษาจีนเลยอะวางหันเถอะตั้งแต่สมัย โบราณมาแล้วทำให้ คนรุ่นใหม่ที่เติบโตมาจากครอบครัวคนจีนส่วนมากก็จะมีความรู้ภาษาจีนพอมีความรู้ภาษาจีน ก็สามารถเสพหรือฟังเพลงของจีนได้เข้าใจ
ตรุษจีนปีนี้ยังได้เห็นถึงแนวคิดในการอยู่ร่วมกันท่ามกลางวัฒนธรรมที่หลากหลาย อย่างการเชิดสิงโตในมาเลเซีย ที่ประยุกต์เข้ากับระบำกระทบไม้ของชนเผ่าในรัฐซาบา ขณะที่ในอินโดนีเซีย เว็บไซต์ temco.co รายงานว่าร้านทำขนมเข่งในเมืองบันดุง ได้เพิ่มรสชาติใหม่ๆ อย่างรสใบเตย เพราะมีลูกค้าเชื้อชาติอื่นๆ นอกจากจีน นิยมซื้อไปรับประทานด้วย ซึ่งนี่คือเสน่ห์ของตรุษจีน ในภูมิภาคแห่งความหลากหลายอย่างอาเซียน
Murah.